เมื่อวานนี้เนี่ยขณะที่พรรคภูมิใจไทยมีการปราศัยอยู่เนี่ยนะครับทางคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับก็ไปเดินหน้ารณรงค์ต่อต้านกัญชาอยู่ตรงเวทีของพรรคภูมิใจไทยเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องคือคุณชูวิทย์เนี่ยเปิดศูนย์ต่อต้านกัญชาที่โรงแรมเดอะเดวิสของเขาเองนี่แหละนะครับ ปรากฏว่านักข่าวก็เลยไปถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยคุณอนุทินชาญวีรกุลว่าอย่างไร คุณอนุทินบอกว่ายินดีครับที่มีการเปิดศูนย์นี้จะได้เป็นการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับกัญชาแล้วก็ต่อต้านกัญชาที่ผิดกฎหมายเช่นการนำเข้ากัญชาจากต่างประเทศเข้ามาขายในไทยอันนี้ผิดกฎหมายแล้วก็ยืนยันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กและเยาวชนเข้าไม่ถึงกัญชานะครับเพราะว่าถึงจะยังไม่มีพรบกัญชาออกมาแต่ว่ากฎของกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาใช้เนี่ยก็บังคับตรงนี้ไม่ให้เข้าถึงเยาวชนอยู่แล้วครับ โดยวันนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้เปิดตัวศูนย์ต้านกัญชาและได้ระบุว่ากัญชาเสรีนั้นทำลายอนาคตเยาวชนก็เลยต้องตั้งศูนย์นี้มาให้ประชาชนตระหนักถึงสถานการณ์กัญชาของไทยตอนนี้แล้วย้ำครับว่าการปลูกกัญชาไม่ทำให้ใครรวยฮะเพราะว่ามันต้องใช้เงินลงทุนสูง แล้วคุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยมีนายทุนรายใหญ่คนหนึ่งที่ทำฟาร์มกัญชาอยู่ในประเทศไทยอักษรย่อทอทหาร คนนี้มีความใกล้ชิดกับคุณอนุทินและคนนี้แกล้งทำเป็นว่าทำฟาร์มกัญชาในประเทศบางหน้าแต่ลับหลังแล้วจริงๆเนี่ยลักลอบเอากัญชาจากสหรัฐเข้ามาขายในไทยเพราะว่ากัญชาจากสหรัฐเนี่ยต้นทุนมันต่ำกว่าลองฟังเสียงคุณชูวิทย์ดูครับ
คนที่ปลูกกัญชาไปดูได้เลยครับเจ๊งหมดครับเจ๊งหมดและเจ๊งเพราะอะไรผมจะบอกให้เพราะกัญชาไทยเนี่ยใช้ทางการแพทย์ซึ่งได้แก่สี่สายพันธุ์นี้พันธุ์หางกระรอกภูคานพันธุ์หางเสือสกลนครพันธุ์ตะนาวสีก้านขาวพันธุ์ตะนาวสีก้านแดงทั้งหมดที่ใช้ทางการแพทย์นะเพราะอะไรครับเพราะมีค่า ที เอช ซี ต่ำถ้าคุณถามผมว่า ที เอช ซี คืออะไรผมจะบอกว่า ที เอช ซี ก็เท่ากับแอลกอฮอล์นั่นเอง ที เอช ซี สูงมันก็เหมาะกับการพี ที เอช ซี ต่ำใช้ทางการแพทย์ซึ่งเป็นกัญชาไทย แต่ปัจจุบัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากอเมริกาครับดังนั้นร้านกัญชาทั้งหมด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายกัญชาอเมริกาโดยการลักลอบนำเข้าและการสวมใบฟาร์ม เพื่อให้เห็นว่ามาจากประเทศไทยแต่กัญชาจริงๆเป็นของอเมริกา มีนายทุนรายใหญ่รายหนึ่งนำเข้าจากอเมริกาแต่ใช้ ฟาร์มไทยคือทำฟาร์มไทย แต่ทำไปอย่างนั้นเองเพราะว่าราคามันถูกมันไม่ได้กำไรครับแล้วก็สวมโดยนายทุนคนนี้ใกล้ชิดกับนายอนุทินชื่อย่อทอทหาร
คุณชูวิทย์บอกด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยยังคงผลักดันนโยบายกัญชาเนี่ยตัวเองก็จะทำทุกวิถีทางให้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วหลังจากนี้จะเดินทางไปพรรคอื่นๆทุกพรรคเลยนะครับเพื่อจะไปถามจุดยืนเรื่องกัญชาของแต่ละพรรค ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องตอบคำถามสัมภาษณ์ของนักข่าวเรื่องที่คุณชูวิทย์เปิดศูนย์ต่อต้านกัญชาคุณอนุทินบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะต้องขอบคุณเพราะว่าเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนโดยเฉพาะกัญชาที่ทำแล้วผิดกฎหมายเช่นนำเข้าจากต่างประเทศมาขายหรือว่าเอาไปขายให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ย้ำว่ากัญชาเนี่ยมีประโยชน์ทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขศึกษามาได้ สี่ ปีแล้วก่อนจะลงนามในประกาศตามมติปลดล็อกของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.ส่วนคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณอนุทินบอกก็คุณไม่ได้ทำงานด้านนี้ข้อมูลก็มีไม่เพียงพอแล้วขณะนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีกฎหมายพรบกัญชาออกมาโดยตรงแต่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขก็มีข้อห้ามครอบครองเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยเข้าไม่ถึงแน่นอน และดำเนินการกับผู้กระทำความผิดได้ ยังบอกด้วยนะครับว่าถ้ากระทรวงสาธารณสุขไม่ลงนามในประกาศปลดล็อกตามมติของปปสเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะโดนมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ลองฟังเสียงคุณอนุทินดูครับ
ยืนยันนะครับว่าการ ดำเนินนโยบายกัญชาของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมุ่งเน้นแต่ประโยชน์จากทางการแพทย์ สุขภาพและเศรษฐกิจนะครับทุกขั้นตอนมีการดำเนินการนะครับตามกรอบของกฎหมายทุกประการ คราวนี้ต้องย้ำอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะ คิดเองหรือว่า มีข้อมูล ไม่มากเพียงพอนะครับ อย่างเรื่องกัญชาการปลดให้ออกจากการเป็นยาเสพติดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ปลดนะครับ เป็นมติของคณะกรรมการปปสนะครับที่ได้มีการประชุม แล้วก็ มีมติให้ ถอดพืชกัญชาออกจากการเป็นยายาเสพติดเพื่อสอดคล้องกับกฎหมาย รอกฎหมายกัญชาให้ผ่านร่างไว้แล้วเก้าสิบ เก้าสิบห้ามาตรา มีคนดึงเอาไว้ นะครับพอมีคนดึงเอาไว้ก็ต้องใช้กฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขในการทำ ไม่ต่างกันจริงๆกฎหมายกระทรวงสาธารณสุขเข้มกว่าเพียงแต่ว่าต้องไปกว่าจะจับได้ทีต้องไปเรียกตำรวจมาด้วยกันเอากรมอนามัยมาเอากรมแพทย์แผนไทยมาเอาอย.มาแล้วไปจับด้วยกันเหมือนตอนที่ไปโรงแรมเดวิดเห็นไหมสามสี่คนอย่างนั้นน่ะแต่ถ้ามีกฎหมายกัญชาคนเดียวไปได้เลยเพราะทุกคนจะเป็นเจ้าพนักงานสามารถดำเนินการจับกลุ่มได้นะครับ จะระบุหรือไม่ระบุไม่สนใจ เพราะว่า มีกฎหมายควบคุมแล้ว คือกฎหมายกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการกระทำขั้นตอนไหนที่ เป็นการกระทำที่ผิดมติ แล้วก็มันเป็นรูปแบบของการตัดสินใจในรูปแบบของคณะกรรมการ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง ไปอ่านกฎหมายให้ดีๆ กรรมการออกมติมาแล้ว นะ กฎหมายเขาเขียนว่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนาม ในประกาศ ไม่ได้บอกให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แล้วใช้ดุลพินิจว่าจะลงนามหรือไม่ ไม่มีเลย ถ้าไม่ลงนามเนี่ย ถ้าผมไม่ประกาศปลดล็อกกัญชาเนี่ย หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย จะโดน จะโดนผมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาวัยรุ่นใจร้อนต้อง ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ